แน่ได้ยินเสียงไหลร้องแอ้วแอ้วอ่ะ เดินมาดู อะไรนี่ <laughs> มาได้ไง อ้าว มาได้ไงมาได้ไงมาหน่อยใคร อะไรวะ นั่งดูโทรศัพท์อยู่ดีก็ได้ยินเสียงเนาะเลยมาดู อ้าว ว่าดุด้วยครับดุด้วยดุด้วย อย่าให้เปามาจัดการนะ เจอเปาแล้วมึงจะหนาวนะ ตัวเมียครับ มาขาอันปั่นเลยครับ <laughs> หมาหลงไอ้หลงอีหลงอีหลง เรียกชื่อมันชื่ออีหลง มีตัวตัวเดียว มาได้ไงหรอ เดี๋ยวใครเอามาปล่อยอีก ลอยมาแต่ตอนไหน มีคนมาปล่อยแต่นี้มันวิ่งมาเองมา
ไม่รู้แล้วให้ตามแม่มานี่
ตามแม่มามันจะมาแวะอะไรเนี่ยนะฮะ
ตั้งสิบห้าตัวน่ะ
ที่มาตัว ปาดไอ้เอาไปแจกใครหมด พี่น้องครับนี่นะครับ มันมาได้ยังไง นั่งอยู่ดีได้ยินเสียงเนี่ยอยู่ในห้องน้ำบ้านฉันนี่ ใจถูกอยู่แถวนี้อีกเรื่องนี้เว้ยนี่ มีใครอยากได้ไหมครับ มาเอาเลยครับสิบห้าตัว มีสุกอยู่แถวนี้อีกไหมนี่
บ้านข้างโรงเรียนสิบห้าตัวหมาโรงเรียนไม่ออก